ยายเห็นยัง เขากลัวได้คนนครพนมบอกว่าเขาดูข่าว
ใช่ใช่
เขาดูข่าวเขาไม่อยากมา
อ๋อ
ใช่
ไม่มัน
เขา
คนเลยน้อยใช่ไหมครับปกติจะ
จะท่วมเป็น ค่ะคนเลยน้อยไม่
วันนี้เรามาอีก หนึ่งพระธาตุครับ พระธาตุมั่งมีมรุกขนคร ตำบลนอนนางหงส์อำเภอธาตุพนมจังหวัด มหาสารคามจังหวัดนครพนมจังหวัดมหาสารคามเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็มีพระธาตุองค์ใหญ่ สวยครับ จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่มี พระธาตุเยอะมากครับ สายมูสายท่องเที่ยว ด้านมู ครับมาได้ครับแวะ สายมูเดี๋ยวเราจะไป ไหว้พระธาตุกันนะครับ สายมู สายท่องเที่ยว เราต้อง มาไหว้พระธาตุกันครับ วันนี้เขาบอกว่าเป็นพระธาตุประจำวันพุธใครเกิดวันพุธตอนกลางคืน ให้มาไหว้พระธาตุนี้ ครับ สายมูสายมู พระธาตุประจำวันพุธตอนกลางคืนครับ เราจะเข้าไปไหว้พระธาตุ กันครับ พึ่ง มาปุ๊บ นะครับ เขาต้องไปไหว้พระธาตุก่อน ไม่รู้เขาให้ไหว้ตรงไหนอ๋อตรงข้างหน้านี่ครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปไหว้ก่อน องค์ใหญ่มากครับ ที่พระอุโบสถ เดี๋ยวเราต้องออกไปไหว้ก่อนนะครับ แล้วเราต้องไหว้ตรงไหนนี่
นั่นไง
โถเข้าไปมาแล้วหนึ่งรอบยังไม่ได้
ให้ถอดรองเท้าข้างนอก
ตรงนี้แหละนั่นแหละ
เราถอดไว้ตรงนี้ก็ได้
เพื่อจะออกประตูอื่น
เราต้องออกทางเก่าเราจะไม่เดินวนบ่
วน
เราต้องวนก่อน
รอบพระธาตุ
เราต้องวนรอบพระธาตุ แล้วก็จอดไว้นี่แหละรองเท้า
นู่นตรงนู้น
ฮะ
ผิดมันอยู่ด้านนู้นเจ๊เห็นโดมแล้วเจ๊เห็นที่จุดเทียนแล้วไป
เหรอ อ๋อ
โอ้ยเปียกเลยเปียกเลยเปียกเลยไปด้วยไปถือข้ามไป
เร็วๆฝนจะมาแล้ว เราไป
ถือข้าม
นะครับ มีพระอุโบสถ เขาก็ ดี โอ้นี่เขาให้ไหว้ทางนี้ทิศเหนือ ไปไหว้ทิศเหนือครับ เดี๋ยวเรา มาจุดเทียน ไหว้พระธาตุ กันครับ เดี๋ยวเราไปไหว้
ข้างในเนี่ยตัวเอง
เดี๋ยวเราไปไหว้พระธาตุข้างในกันครับ
ข้างในสวยนะ
เราต้องเดินอ้อม โอ้โหสวยมากครับพระธาตุ เดี๋ยวเราต้องเดินอ้อม ข้างนอกฝนตกแล้วตอนนี้ครับ อันนี้อยู่ในพระธาตุนะครับองค์พระธาตุ พระธาตุองค์นี้ใหญ่มากเข้ามาข้างในได้ เดี๋ยวเราต้องเดินบนพระธาตุ3รอบนะครับ